ค่ะสำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราสามารถเรียกจากไฟล์งานเดิมขึ้นมาใช้ได้นะคะ โดยกดที่โหลด F1 ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องและจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปใส่ค่าพิกัดจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดกันนะคะ ที่ S-O Data ตรงนี้นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะใส่ค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราก็รับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม S-O ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม S-O นะคะ ก็คือโปรแกรมการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม S-O นะคะ สามารถเข้าได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ให้เรากดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ กดที่ฟังก์ชันค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่เมนู F1 ค่ะ โปรแกรม S-O นะคะ ก็จะอยู่ที่บรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็สามารถกด Enter เข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูอีกช่องทางหนึ่งนะคะ กด ESC ออกมาค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะ ให้กดเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้าที่ 3 ค่ะ กดที่ฟังก์ชันค่ะ โปรแกรม S-O นะคะ จะอยู่ที่ F4 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราก่อนนะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราสามารถเรียกจากไฟล์งานเดิมขึ้นมาใช้ได้นะคะ โดยกดที่โหลด F1 ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ PT ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อจุดนะคะ ส่วน HI ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนั่นเองค่ะ CD ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะ Operator ตรงนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ พวกอุณหภูมิของตัวกล้องนะคะ เมื่อเราเลือกค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะ สำหรับการตั้งค่าจุด backsight นะคะ ก็สามารถทำได้ 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการใส่ค่ามุม azimuth นะคะที่ BS F2 นะคะ ส่วนรูปแบบที่ 2 นะคะ จะเป็นการใส่ค่าพิกัด NEZ ค่ะที่ BS NEZ F3 ตรงนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่เป็นค่าพิกัด NEZ ค่ะ กดเข้าที่ F3 ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราสามารถเรียกจากไฟล์งานเดิมขึ้นมาใช้ได้นะคะ โดยกดโหลดที่ F1 ค่ะ เราจะเลือกใช้เป็นไฟล์งานนี้นะคะ BS1 นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดโอเคที่ F4 ค่ะ ก่อนที่เราจะกด Yes นะคะ ให้เราทำการ Take Backsight นะคะ โดยเล็งกล้องนะคะไปยังจุด backsight ของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Yes ที่ F4 ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องและจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปใส่ค่าพิกัดจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดกันนะคะ ที่ S-O Data ตรงนี้นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะใส่ค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดค่ะ เราสามารถเรียกใช้ค่าพิกัดจากไฟล์งานเดิมของเราได้นะคะ โดยกดลูกศรเลื่อนขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่โหลดที่ F1 ค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์งานของเราได้เลยค่ะ เราจะเลือกเป็นจุดที่ 1 ของเราตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ HR ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 0 เมตรนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดโอเคที่ F4 ค่ะ ค่ะเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราดูที่ค่า DHA ตรงนี้นะคะ เราต้องทำการให้ค่า DHA ตรงนี้นะคะ เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟีลิปดาค่ะ โดยการหมุนตัวกล้องนะคะ หากเราไม่ทราบนะคะว่าเราต้องหมุนตัวกล้องไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ก็ให้กดที่ลูกศรนะคะ ชี้ซ้ายขวาตรงที่ F3 ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะขึ้นเป็นลูกศรแบบนี้ให้เราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการ หมุนตัวกล้องได้เลยค่ะ ไปยังที่ 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟีลิปดาได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ค่าองศาที่ 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟีลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Mask ที่ F4 ค่ะ ให้สังเกตดูที่บรรทัดบนนะคะ ลูกศรตรงนี้นะคะ เรานะคะต้องทำการนะคะ ขยับโพเข้ามาอีกนะคะ ที่ 1 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการขยับโพเข้ามากันค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการขยับโพแล้วนะคะ ให้เรากด Mask ที่ F4 ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะค่ายังไม่เป็นศูนย์นะคะเราต้องทำการขยับโพเข้ามาอีกนะคะที่ 43 เซนนะคะ 23 มิลค่ะให้เราทำการขยับไปจนกว่าค่าตรงนี้นะคะจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะค่ะเมื่อเราทำการขยับแล้วนะคะจากนั้นนะคะให้เรากด Mask TF4 ค่ะ ค่ะก็จะเหลืออีก 3 เซนนะคะ 63 มิลนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทำการขยับไปเรื่อยๆค่ะเมื่อขยับโพแล้วนะคะก็ให้กด Mask TF4 ค่ะ ค่ะเมื่อค่าเป็น 0.00 แล้วนะคะเราก็ทำการวางผังวางหมุดนะคะณจุดนี้ได้เลยค่ะหากเรานะคะต้องการกดบันทึกนะคะก็ให้กดที่ REC F1 นะคะและถ้าหากว่าเรานะคะต้องการวางผังวางหมุดในจุดถัดไปนะคะก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะค่ะแล้วนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม S-O นะคะหรือว่าโปรแกรมการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมือ1หรือมือ2นะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะที่สาขารังสิตค่ะหรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ